เพิ่นขายจังใดครับปูตามมื้อนี้
เพิ่นโลเท่าใดก่อเพิ่นว่า
โอ้โลละร้อยสี่สิบบาทเอาไปลาบเนาะปูแบบนี้ ลาบแซ่บเนื้อมันหลายครับเนื้อมันหวาน
แม่นบ่เว้ย
หอยเดื่อกบนา ที่เห็ดบดป้าดทางผลเห็ดบดนะ กองบางใหญ่จนพูนสวัสดีเช้าวันศุกร์ครับตอนนี้ผมอยู่ตลาดนัดเช้าวันศุกร์อำเภอโพธิ์ไทรอุบลราชธานีครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งบรรยากาศตลาด อาหารพื้นบ้านตามฤดูกาลครับมาหาเลาะเบิ่งของป่า เลาะเบิ่งสินค้าพื้นบ้านครับ มื้อนี้เป็นสีแฉะๆจังหน่อยเด้อพี่น้องครับบ้านเฮาฝนตกไหม ฝนตกปลายเดือนตุลาครับ อ่าตาสะอ่อนเห็ดบดป่า โลเท่าใดล่ะครับนี่เห็ดบดมาเนี่ย
โลละร้อยจ้ะ
โลละหนึ่งร้อยบาทคือเก่าครับ
เลือกได้เลย
เลือกได้เลือกเอาเห็ดบดป่า
อ่อนก็ร้อย
ยังอ่อนอยู่เด้อพี่น้องครับเดี๋ยวแต่ผู้มักอ่อนมักแก่
มากแบบ
อ่อนก็ร้อยแก่ก็ร้อย <laughs> เลือกเอาเลือกเอา
เฮ็ดก็เฮ็ด ร้อยสาวจ้ะแม่ร้อยตลอดสาว
ขากเด้อครับเห็ดบด เห็ดบด ดอกอ่อนก็มี
เฮ็ดละก้อนก้อน
เอาไปแกงใส่กบออมใส่กบ รุ่นซุปก็มีเด้อครับพุ่นล่ะรุ่นซุปเพิ่นก็ขายอยู่ กิโลละกิโลละร้อยคือเก่า
โลละร้อยจ้ะแม่อ่อนก็ร้อย
เห็ดบดป่ากำลังหลายครับช่วงนี้กิโลละหนึ่งร้อยบาทครับห่านแม่น้อม ห่านของป่าป่าโขงป่าลูกค้าเรากำลังยมแม่ เลือกเอาเลือกเอาครับเห็ดบดป่ากำลังหลายช่วงนี้ครับหน้าเพิ่นล่ะฤดูกาลเพิ่น
ปลาแดกแม่โลละแปดสิบบาท
ฮะ <laughs>
ปลาแดกย่ายน้อมเห็ดไม่ใหญ่เป็นแล้ว
แม่เราก็สิเอาเห็ดบดคือกัน ทางผีตี้เนี่ยเขาใน <laughs> เต็มแล้วเด้ บ่เป็นหยังกับเขาได้คือกันนั่นแหละ เออมันจังบ่อันนั้นแย่กัน <laughs> กิโลละร้อยครับ เลือกเอาเบิ่งเอ้ย
ไปหา
ตาสะออนได้แล้วเนาะเพิ่นไปเก็บคือสิม่วนขนาดเลยคือสิเต็มขอนอยู่
บาทแม่
ดอกอ่อนก็มีเด้อพอกำฟึดก็มีรุ่นซุป
รุ่นซุปรุ่น
รุ่นซุปรุ่นแกง
แมนพอดีแซ่บแม่
กำลังยมเอาเอาเข้ามาพี่ที่ครับพี่จังคัก <laughs> จังเห็น
บักนาวนี่ก็
ไปพี่น้องรอเบิ่งห่านแม่น้อมมื้อนี้เพิ่นได้เฮ็ดมาหลายขนาดเลย บรรยากาศครับคนก็หลายอยู่แต่ว่าแฉะๆเปียกๆแหน่จักหน่อยเละๆจักหน่อยฝนบ้านเฮาตก ตกค่ำเข้าดอเพิ่น ผู้ใดใส่เข้าดอก็ยากแหน่จักหน่อยครับ มาเบิ่งทางที่ป่าใหญ่เนาะ สุดยอดบรรยากาศตลาดยามเช้าๆครับบรรยากาศตลาดเช้าวันศุกร์ครับอำเภอโพธิ์ไทรอุบลราชธานีหานแม่น้อมป่าแม่น้ำโขงเพิ่นก็มาหลายๆครับมื้อนี้ได้เห็ดบดป่ามานำเด้อพี่น้องทั้งพุ่นละเพิ่นมีทุกเสาร์วันศุกร์ครับอยู่อำเภอโพธิ์ไทรครับทางป่าเราทุกเช้าวันศุกร์ที่อำเภอโพธิ์ไทรจังหวัดอุบลราชธานีบ้านเฮาครับป่าพี่น้องตัวนี้สิเป็นป่าเขื่อนละมั้งประมาณนี้ปลาพวกปลาสวายตัวนี้ตะเพียนนี่โขงอยู่ครับปลาโขงตองกับตองโขงตัวนี้จะเป็นกดเหลืองมีปลาแขนำตัวนี้จะเป็นปลาแขน้อยปลาแขสองสามตัวครับปลาแขปลาปลาคบหรือว่าปลาเบี่ยวพูนผลอยู่ผลก็มีออนซ่อนหลายครับบรรยากาศอาหารแม่น้อมนี่แหละมีของปลามีปลาแม่น้ำโขงครับลูกค้าเพิ่นโอ้ยผลทางผลเพิ่นยมเอาไอ้เฮ็ดบดปลานะกำลังยมปลาโค้งมานี่คือจังเป็นเงียบๆเพิ่นสนใจเฮ็ดบดผลทางผลเฮ็ดบดปลากับขายดีปลาบ่เบิ่งเลยมื้อเพิ่นยมอยู่เจียเดียวไปพี่น้องครับรอเข้าไปข้างในนำกันไปเข้าไปในพี่มาครับแม่บ้านครับเพิ่นข้างหลังพุ่นบรรยากาศยามเช้าบ้านเฮาเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็อิหยังบ่เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนฝนมาตกห่ำเข้าดอพี่น้องบ้านเฮากำลังเกี่ยวข้าวครับช่วงนี้ฝนพอตกห่ำเบิ่งตกแฮงเด้อพี่น้องพุ่นนะเบิ่งน้ำติปกติแม่ค้าเพิ่นก็จะนั่งขายแถวนี้คือกันแต่ว่ามื้อนี้จื้นแฉะแหน่จักหน่อยครับผักบ้านเฮากำลังมาช่วงนี้ผักกาดกระจ่อนผักชีบักถั่วปี
นี่
ทางนี้ก็ปูครับปูนา
บ่บ่ใหญ่
ปูนาผักบัวบักหอยเจื้อนแหน่จักหน่อยเละจักหน่อยครับของนาทางนี้ก็ปลา
เฮ็ดคักกินแน่แท้
เหลือแต่ปลาคอหน้าเราปลาดุกเราบ่มีเรามีแต่ปลาคอปลาคอปลาปลาคอปูนาน้ำจนหงตกแห้งเติบนะฝนทางนี้น้ำจนท่วมเลยน้ำจนหงว่าเจาะไอ้เจ๊ะ
แก้วนี่บักขามแค่อิ่มหน่วยใหญ่ๆจ้า
ขามแช่อิ่มอืม <laughs> เป็นตาแซ่บแต่ว่า <laughs> อืมเฮ็ดเองขายเองเลยเอ้าอัน <laughs> แม่นหยังก่อทั้งลุมนั่นเฮ้อโอ้เล่นรถจกเล่นรถจกอยู่ลุมเปียงน้ำให้ทั้งลุมพุ่นเด้อ <laughs> เอาจังไดล่ะวันจับกันเมื่ออาบน้ำบ่ยามเมื่อ <laughs> อู้เพิ่นม่วนเพิ่นฝนตกกันฝนตกยามหนาวละม่วนเลยแล้วจก <laughs> เล่นรถจกอยู่ใต้ห่านเพิ่นบัด ขากหลาย
จากสมุนไพรนานาชนิดจากประเทศอินเดียสรรพคุณใช้ทาแก้เคล็ดขัดยอกฟกช้ำดำเขียวอาการปวดเมื่อยต่างๆปวดหลังปวดเอว
เราเบิ่งบรรยากาศยามเช้าโอ้ต่อก็สิกินสมผักบัดนี้ สมผัก กำลังหลายเด้อครับสมผักช่วงนี้เพราะว่าผักไร่ผักนาเพิ่นกำลังออก ห่านนี้จะเป็นอีกห่านหนึงครับปลาแม่น้ำโขง
อันหน่อย
อีกหนึ่งห่านครับตลาดเช้าโพธิ์ไทรเพิ่นจะมีพวกปลาโขงนี่แหละ ปลา เครื่องใหญ่ปลาเครื่องปลายางปลาคบครับ ปลาแข่สดๆจากแม่น้ำโขงพี่น้องครับบรรยากาศตลาดยามเช้าๆอ๋อทางผุนอีหยังหั่น กระปูอีหยังหั่นปูตาม พี่พี่พี่
แม่
มีเห็ดบดมีปูตามทางนี้
ปูตามค่ะ อันได้มีสามสิบเก้าห้าบาทอ่ะอ่ะสั่น
เพิ่นขายจังไดครับปูตามมื้อนี้
เพิ่นโลจะได้ก่อเพิ่นว่า
โลร้อยสี่สิบ
โอ้โลละร้อยสี่สิบบาทเอาไปลาบเนาะปูแบบนี้
เอาละเด้อน่ะ
ลาบแซ่บเนื้อมันหลายครับเนื้อมันหวาน
แม่นบ่เว้ยเฮาก็บ่เคยจักเทื่อเลย ไม่ใช่ พอบ่ลาบ่เป็นก็ต้มป่นโลดก็บ่แซ่บ
<laughs>
ลาบดิบแล้วเฮา
โอ้ ปูตาม
เอาต้มป่นได้ใหญ่
เอาไปลาบแล้วครับพี่น้องครับเนื้อมันหวานในปูอันนี้
บ่
แม่นครับ แต่ว่าเฮาก็ฝากดีๆเนี่ยมันก็แข็งคือกันแม้แต่ว่าเนื้อมันจะหวาน
แซ่บหลาย
ปูตาม
ปั้นเอาน้ำมันบ่หาม
แม่นครับเขาเจ้าก็กวางคือกันนั่นแหละแต่ว่าถ้าเฮาฝากดีๆคันแขวดีเนี่ยก็ใส่เบิดโลดแล้ว
แม่น
<laughs> อืมเบิ่งเพิ่นผู้เพิ่นเคยกินเพิ่นเอาดีเด้ ผู้เพิ่นเคยกินปูตาม
ผู้ท้องสื่อละบาดเสืออยู่
<laughs> เพิ่นบ่ทันเห็นติหั่นแหมเพิ่นบ่ได้เห็น มันแซ่บเด้ปูอันนี้มันเป็นปู น้ำฮ่องภูเขา มันอยู่น้ำห้วยน้ำฮ่องเพิ่นนะครับ
อันผู้ผู้เพิ่นผู้หินบ่เว้ย
อยู่ในดง มันอยู่น้ำดงเด้แม่นี่ปูอันนี้ อยู่น้ำดง เห็ดบดแล้วก็มีพี่
เอาโลนึงบ่เนาะ
กำลังกำเปิด โลละร้อยสี่สิบบาทครับ แต่ก่อนผมก็เคยไปหาอยู่ได้อพี่น้องปูอันนี้ไหม บางที่เขาเอาโครงไก่ไปวางไว้ก็ได้เพราะว่าหูเพิ่นเลิกเด้อครับไปขุดคือปูนาบ่ได้เด้เพิ่นอยู่น้ำซอกหินเหลือบหิน อยู่น้ำใบป่าแบบว่าเขาเอื้อน เอื้อนห้องเอื้อนห้วยนะพี่น้องครับอยู่น้ำเขาน้ำป่า ทางนี้จะเป็นกบนาครับ กบนา แมงจีรอจิปม บักทั่ว อันใดก็ครับ บ่ครับบ่ได้ไป แมงจิปมก็มีแต่ว่าบ่ค่อยหลายปานใดมื้อนี้
ฝนตก
มีเงินบ่แม่นอยู่ดอกคันฝนตกก็เริ่มบ่มีเนาะครับเนาะ บักทั่วเพิ่นขายจักบาทเนี่ยกำเท่าใด
สิบบาทจ้า
เอาเมื่อตำในเฮาเนี่ยบักทั่วอันนึง เออเอาตัวนั้นก็ได้
ตัวร่วมบ่นะ
แม่นแต่ว่าเมื่อนั้นเฮาตำแล้วแบบนี้เอาแบบรวมไปนำ เอาจักมัดเอามัดหนึ่งบ่ มัดหนึ่งก็ตำอิ่มพอดี เราบ่ได้เฮ็ดน้อยแล้วเฮ็ดมัดใหญ่เติบอยู่
น้องเอฟมึงโลดจักบาท
ไปพี่น้องครับเรา เสียแต่ว่าพี่น้องบ้านเฮาก็มาหลายหลายเห็นรถบ่าวต้นกล้าจอดอยู่นั่นมันคนจักไปไส บ่ทันเห็นเจ้าของรถเพิ่นอยู่ หารอเบิ่งบรรยากาศไอ้ ของพื้นบ้านนะครับช่วงนี้เป็นเห็ดบดป่าเด้อพี่น้องครับกำลังมาหลายเห็ดบด
ผู้ใหญ่ล้มไม่เหมือนกันนะคะเด็กล้มนี่เจ็บเดียวเดียว
ตัวนี้ก็ห่านเอี้ยนคือเก่า เป็นเอี้ยนโคกเอี้ยนนาเฮาบ่แม่นเอี้ยนโคกเอี้ยนน้ำนี่แหละพี่น้องครับแต่ว่า เพิ่นใส่ บังนะใส่บังลั่น
ถ้าปวดหัวเข่านะคะเชิญมาทากันได้ค่ะห้านาทีนี่เดินสบายเลยนะคะเชิญพ่อค้าแม่ขายนั่งกันนานๆยืนนานๆ
โอ้ยเพื่อนพี่น้องครับ เพราะว่ายามหน้าหนาวแล้วจังได้ฝนขึ้นมาคักจ้ะ ฝนตกฝนลงดีขนาดเลย ตัวนี้แม่นหมากอิหยังคือเป็นตาแซ่บแท้ คือแดงอองตองแองแตงดีแท้ หมากอิหยังแล้วเนี่ย มีฮอดเขียดตะโม อืมถ้ามันตัวใหญ่เอาไปปิ้ง หมากอิหยังแล้วเห็นนั่น จักบาทแล้วนั่น บักเชอรี่ <laughs> กินเป็นอยู่อะ
ถุงจักบาทอ่ะ
จิรอ บักพริกบ่หันเด้นะเอาบักพริกจ้ะ ไปไปซื้อพุ่น หมุนเข้าไป แนวหวานบ่กินไปกินแนวเผ็ดดีกว่า ตัวนี้เขียดอีโมเขียดอีโมบ้านเฮาบ่เนี่ย กำลังมา มันจังนานเบิดแล้วมีฮอด กบหน้าเฮ็ดบดก็กำลังมีแล้วเด้อครับพี่ ตอนนี้รุ่นรุ่นซุป เอาไปซุป ไปซุปไปอัน โอ้หนเทา ไปไปเบิ่งทางผีน้ำครับ ฝนตกค่ำ <laughs> เป็น
ตาคอยสิรับแล้ว
เป็นยังไงแม่ค้าคือสิหลับ <laughs> แม่ค้าไปหาหยังเนาะยามกลางคืนเนาะ <laughs> รอเบิ่งรอเบิ่งครับ เพิ่นซ่องอีหยังกันทาง โอ้กบกบ เข้าใกล้เพิ่นบ่ได้ดอก มันกันมันกะละมังบ่ใหญ่ครับเพิ่นเป็นกบไร่กบนากบใส่รอบใส่ตุ่มเพิ่นว่า อ้าวอีแม่ข่อย บักพริกบักบวบ บักเขือเทศ ทางนี้ แม่เราเคลื่อนที่เอาหยังล่ะ เอาอีกบ่ <laughs> เราไปแล้วเพิ่น <laughs> ไปติ ย่างเข้าก่อน อ้าทางนี้บักหอยเดื่อไหม ทั้งหอยเดื่อทั้งเห็ดบด หอยเดื่อหอยเดื่อกำลังหลายครับช่วงนี้ครับ ตลาดเช้าวันศุกร์โพไซเด้อครับพี่น้องครับ หอยเดื่อกบนา ที่เห็ดบดอ้าทางพูนเห็ดบดนะ กองบางใหญ่จนพูนสุดยอด อาหารบ้านเฮาครับ
ก็ใส่เดียวกัน
<laughs> แล้วเห็ดหาสิบพอดี
อยากได้บ่เอาถุงไหน
พอดีสี่ครับกบถุงละห้าสิบบาท
ถุงนึงบ่แม่
พี่ข้างพี่ครับ เห็ดบดนะ เห็ดบดเห็ดบด รุ่นนี้เราเอาไปสุป เห็ดบดกำลังมาครับช่วงนี้ เป็นช่วงฤดูกาลเพิ่นแต่ว่าถ้าฝนบ่ตกนี่แฮ่งสิคักเด้อนี่ ถ้าฝนมาตกค่ำก่อน เขาขายโลเท่าใดครับเห็ดบด โลละร้อย รุ่นซุปโลละร้อย ประมาณนี้ หึ ผักหยัง มา ใช่ละ โอ้บักตัวผัก
ในของต้นตา
<laughs> เออตัวใดก็ได้นี่น้ำแม่เราตัวนั้นก็งามตัวนี้ก็งาม ผักดอกมัดจักบาทแม่ผัก
กำละสิบบาท
กำละสิบบาท
สองกำเศร้านะหนูขาย
<laughs> สองกำยี่สิบก็ได้อยู่เนาะพ่อ <laughs> เอามาน้ำกันนั่นแหละ
ได้ กำละสิบบาทสองกำเศร้าขาย
เอาอันใดก็ได้ แม่เราว่าเลือกเอาโลดบ่ กำละสิบบาท
มามามาเอามาซอยกันซื้อ
เอาไปผัดบ่เนี่ย ไปผัดไปออมไปแกง แม่ปลูกเองบ่ครับเนี่ยโอ้
ผู้เฒ่าน้อยผู้เฒ่าปลูกผัก
<laughs> เอา
หน่อยมันขี้ขานเนาะ
เด็กหน่อยซุมื้อบ่จักปลูกดอกพ่อ <laughs> อีหลี
บ่ไปเบิ่ง
แม่นครับปลูกไว้ก็บ่ฮดเท่าน้ำให้พุ่นแหละ ครับ ฮะ โอ้ สุดยอดบรรยากาศอีหลี บ่อึดแต่แนวกิน ตัวนี้ปลาสวายเขื่อนลำปาว จากเป็นขายเท่าใดบุ้มมาเนี่ย โลสี่สิบคือเก่าแม่ค้าเพิ่นขายราคาเก่าครับโลละสี่สิบบาทครับ ตลาดเช้า วันศุกร์ครับอำเภอโพธิ์ไทรอุบลราชธานีปลา โลละสี่สิบบาท ช่วงเพิ่นมาใหม่ๆขายดีดีครับวันนี้พี่น้องบ้านเฮาก็ได้กินหลายเนี่ยนะ พอได้กินหลายแล้วมันก็ เริ่มเปิดเริ่มอันนั้น
หลอดประหยัดไฟแวะ
ทางนี้บักหอย
นะครับหลอดไฟไร้สายหลอดประหยัด
หอยจุ๊บ
อ่าหรือปักตัวผู้
มีหอยมีผักมีบักบวบมีพริกป่น
กันยุงมันเป็นหลอดไฟสีเหลืองพี่น้องนะครับแล้ว อ่าหลอดไฟกันยุงอ่าหรือที่เป็นหลอด อ่าหลอดไฟไร้สายจังสีพี่น้องแวะเข้ามาเอา
พอแล้วปอกไว้
นะครับหลอดน้อยหลอดใหญ่ หลอดจังหวัดจังหวัดแวะเข้ามาเบิ่งเอา
กำลังสวะ เอาน้ำมาดอกให้ นึกว่ามันเราปอก ไว้จากธรรมชาติ
ที่เป็นตลับสาย
บ้านเฮาไหวก็ยังพอมีอยู่เด้อพี่น้องครับแต่มันก็บ่ค่อยหลายปานใดนะ
นะครับตลับสายไฟ ปักสองตาปัก
อันนี้แมงจิหรีด ก็มันเอียงโอ้เขียด
ปักสองตาปักสามตานะครับ
ถือโทรศัพท์ไปให้เขา
สายไฟ แวะเข้ามาเบิ่งก่อนพี่น้องนะครับ
โอ้เพื่อน ยางเละเลย เละตุ้มเป๊ะ ยองเอา บักนัดปลาแก้วโตงามๆใสๆ <laughs> เป็นยังไงน้อทางนี้หมานแน่อยู่บ่น้อ ปลาแก้วเราโตงามๆใครแต่บ่ได้ใส่ข้าวดอเนาะครับ
ใส่อยู่ไหน
ใส่อยู่บ่
เดียวนอนจมน้ำ
<laughs> คากหลายเนาะปีนี้เนาะ ฝนตกค่ำข้าวดอ
มีผู้แลอยู่เด้อค่ะเด้อ
บางนัดผู้แลก็มีได้ครับยี่สิบบาทก็ปอกให้เรา ไปดูหล่อมาทางพี่ครับ ตลาดมันก็เหงาก็ใหญ่อยู่เด้อ มาเบิ่งอีหยังในทางนี้ อืม มุมนี้ มุมทางนี้นะครับจะเป็นคลองบ้าน เป็นหอยนาเป็นเท่าเป็นเขียดอีโมผู้เฒ่าบ้านเฮาหามาขายเองนะ อ้าแต่สะอ่อนบ่นะแม่เราเกยออกเกยออกจากกระตาเราบักหอย หอยเราไหลอยู่ สุดยอดเลยบรรยากาศตลาดเช้าวันศุกร์โพไซครับอุบลราชธานีพุ่นนะแม่เรากำลังเกยบักหอยเราออก ของกินบ้านๆครับอาหารตามฤดูกาลบ้านเฮา เบิ่งบรรยากาศ บักหอยจุบ หอยจุบเขียดอีโม่เท่า แนวกินบ้านเฮา เอ้ยพี่ ตาสะออนบักหอยไหม
หอยอัน
หอยจุบ มันสดหลายไตเลาะก็มีพุ่นนะ ไตไปร่วมกันละ บักหอยเรา
ต้นกล้าก็ไปวังหัน
เนี่ยเพิ่นไปทางใดล่ะครับ
ต้นกล้าลบ
ลบแล้วบ่
เออ
คือบ่เห็นกันกับเรา
ไล่สดให้น้ำเนตัวนั่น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 
ใช่ล่ะใช่ล่ะ
ของลูกสาว
อีหยังบักโม่บ่ครับหรืออิหยัง
เออบักโม่ไข่
โอ้
เอาไว้เพชร
หัวมีฮอดเห็ดบดพุ่นตัวเนี่ย
เออไข่เป็ดเออ น้ำเน่มือนั่นหันจะตั้งไว้ตั้มเราอะ
อืม ไข่เป็ดบ่เฮา
บอกอยู่เราหันบ่มาอยู่
เออเออ ไข่เป็ด
เออ ปานนี้เจ้าโป้งสูงๆให้เราแน่
ไข่เป็ดก็มี ไข่เป็ดเรามา
พันนาวานะคะพันนาวา
อยู่ไสก็แม่
พันนาวาค่ะ
โอ้ เลี้ยงเองเลยบ่ครับเป็ดเฮา
เป็ดเลี้ยงเอง
ไข่เราเลี้ยงเองเด้อครับเป็ด สดๆเลย ฮะ เออ
ซ่อนอยู่ค่ะ
มีเห็ดบดพร้อม ตัวนี้มันเห็ดอีหยังซะนี่
ตัวนั้น เศษยางดังไฟ
<laughs> ขี้ยางเด้อครับ
ไว้ทั้งเครื่องให้แม่ไว้สูง
มีขี้ยางมีเห็ด เห็ดบดดอกใหญ่ๆหนาๆ เอ้ยเอาไปสุบ ซื้อไข่เป็ดนั่นนำเรา เอาไข่เป็ดเมื่อไว้ต้ม
ซ่อนละค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
อืม เห็ดบดก็มี มีไข่เป็ดมีเห็ดบดมีแตงโม
ฮะ
เห็ดบดก็เป็นเห็ดบดป่า
เอาเอาเอาใคร เอาถุงนี้บอกคะ บังอื้อเบิร์ดแม่ อืม
อืม
ที่เต็มเรื่องสูงเนาะ
ห่วย <laughs> ก็มื้อต้มเอาแหล้วเนาะ <laughs> ให้แม่ค้าต้มมาให้อีกตัว <laughs> ไข่เป็ด
เออ
แม่บ้านเราซื้อไข่เป็ด
โอ้ยซื้อหมูหมูอีกโน
<laughs>
ตัวพี่น้องนะครับบริการให้กับ
ได้แหละได้ไข่เป็ดนำเพิ่น
อยากได้สาย
ไข่เป็ดมาต้ม
สองหัวสามหัวพี่น้องนะครับ
อ๋อ
กิโลหนึ่ง
ครับ
ส่วนตัวบางอย่างกินน้อยกินเก่งอีหลีพี่น้องถามเอาสักวัน
อืม
พี่น้องอ่ะบางทีผู้ใหญ่ก็ยังหลงมองไว้พี่น้องนะครับเนาะ
ครับ
มันไปขายมันไปขาย กันเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะอาจจะเปลี่ยนทาง
โหปกติเพิ่นไปทางพุ่นตลาดศรีเมืองใหม่ วันจันทร์เนาะอยู่ทางพุ่นเนาะ ครับ
รถเจ้าของเองเนาะซื้อนั่นซื้อนี่มันไปขาย
แม่นอยู่ดอกถ้าเรามีรถน่ะมันก็ไปได้
แม่นเขาไปหารับของแล้วเขาก็ไป
แม่นครับ
ไปจังซี่เขาก็รับมานำขายทาง
แม่น ไปทางพุ่นก็เอาทางพุ่นมาขายทางพี่ <laughs> ต่อยอดไปเรื่อย
ก็ยังมันง่าย
แม่นครับถ้ามีของเจ้าของเองก็ง่าย โอ้ยอ่อนซ้อนสองแม่นี่เด้เพิ่นจกบักหอยพุ่นน่ะ
ก็งมอยู่ห่วยได้นอน
<laughs>
คือโพด หอยหลายเจ้าเพิ่นงมมาเมื่อวานแล้วมา
เอ อ
ให้มาให้ผู้นี้มาก็เลย
ครับ
มาขาย
กันร่วมๆกันมาเนาะ
แม่นหอยงมใหม่ๆเลยได้
หอยจุบผมก็กินดูดู คันอันนั้นห่างๆแหน่ก็สิซื้ออีกอยู่บักหอยช่วงนี้ครับเพิ่นขายหลายเด้อยี่สิบบาทพุ่นน่ะ
พอกันอีกที่เก่าพี่น้องกับด้านของนาฬิกา
อู้ อ่อนซ้อนยี่สิบบาทแล้วตักแล้วตักอีกอยู่
พี่น้อง
<laughs> ใส่หลายๆแม่ละ เกยแล้วเกยอีกครับโอ้ย จะแม่นขากหลายถ้วยหนึ่งก็บ่พอเราใส่
สร้างสูง
หยุมใส่เรื่อยๆครับ
สร้างเล็กสร้างไฟสร้างผมสร้างเสริมสวยเครื่องมือ
เพิ่นเฮ็ดหลายอยู่เดะ
แวะกันเข้ามาเบิ่งก่อนพี่น้องนะครับเนาะ
เออแต่ว่าเราบ่ทันได้เมือง่ายอยู่
เข้ามา
มื้อนี้บ่ทันได้เมือง่ายครับคันซั้นผมก็มักๆเด้อบักหอยนะ
สร้างใหม่สร้าง
ซื้อจนแม่บ้านจ่มพู้นล่ะไปบักหอย
สร้างเสริมสวยจะเป็นเครื่องมือ แวะเข้ามานะครับ
โอ้ มื้อนี้บ่ได้ซื้อซอยมื้อนี้
ตัดผมนะครับ
ดีดๆดีดๆมันขี้ตมแล้วพุ่น
ก็มีหลายรุ่นหลายแบบ แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ไล่สายแบตเตอรี่ใส่สาย
โอ้เบิ่งน้ำครับ
นะครับอ่ะ
การสิซื้อสินค้านำกันนี่ต้องข้าม <laughs>
เครื่องชาร์จ ของโคมไฟหน้าไฟ เป็นหัวชาร์จ
เอียนปลาไหลปลาไหลโอ้มาตัวใหญ่แท้ตัวนี้
ของโทรศัพท์สายชาร์จโทรศัพท์สายชาร์จ เอ็ม พี สาม อ่ะ
เว้ย
เรานำสินค้าดีๆมาบริการให้กับพี่กับน้องอ่ะประจำอยู่นี่ละพี่น้องทุกนัดทุกนัดนะครับเนาะเอามาประจำอยู่นี่นะครับอาจจะเปลี่ยนทานอยากเปลี่ยนสายนาฬิกา ใจสลักตัดสายนาฬิกาทุก
อ่อนซอนเห็ดบดล่ะครับอู้หลายอีหลีเด้อมื้อนี้เห็ดบดเบิ่งผมพามาเบิ่งพี่
รีโมทของ
ในร้านแมลอน
ทุกยี่ห้อเขามีร้านหลายรุ่นบริการให้กับพี่กับน้องนะครับเนาะอ่ะอยากเปลี่ยนทานนาฬิกาอยากเปลี่ยนสายนาฬิกาใส่สลักตัดสายนาฬิกา อ่าเปลี่ยนทานรีโมทของเครื่องยนต์อ่าหรือที่เป็นเครื่องใส่หลายๆอย่างพี่น้องนะครับ แม้กระทั่งเครื่องคิดเลขอ่าแม่ค้าแม่ขายจะได้เครื่องคิดเลขนะครับจะได้ปากกา
เห็ดบดป่าหลายขนาดเลยครับ
ใส่
ของกินตามฤดูกาลบ้านเฮา ช่วงฤดูหนาวครับเห็ดบดเพิ่นจะออกหลายช่วงนี้ เพิ่นก็ขายกันอยู่ที่กิโลละร้อย ราคาอยู่ประมาณนี้ครับตัวนี้เป็นห่านเมลอน
ต้องการสินค้าตัวใดนะครับมันบ่
กำลังวางกำลังใหญ่ หลายเลยเห็ด เรามีหอนหมกปลาซิวทางนะ อืม อยากหยังบ่ มีสมผักกาดมีหมกปลาซิวเอิ้นข้ามฝั่งมาแต่ทางพุ่น อันนี้ก็จะเป็นปลาแม่น้ำโขงครับ ปลาอีกำปลา ปลาหยังคือปลานกเขา มีหลายอย่างครับปลาแข่ปลาเคือง ห่านแมลอนเพิ่นก็จะขายพวกของปลาพวกปลาแม่น้ำโขงครับ ไป เดินทางต่อ อ๋อนี่ล่ะพี่น้องครับบรรยากาศตลาดเช้าครับ ตลาดเช้าอำเภอโพธิ์ไทรอุบลราชธานีพี่น้องเพิ่นมีทุกเสาร์วันศุกร์เด้อครับอยู่ที่ อำเภอโพธิ์ไทรหรือว่าเพิ่นตั้งอยู่กับตลาดสดโพธิ์ไทรเลยนะครับ มีทุกเสาร์วันศุกร์มาหาเลาะหาเลือกหาเบิ่งสินค้าตามฤดูกาลปลาแม่น้ำโขงครับตลาดนี้